น้องน้ำตาลน้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ
ค่ะ
ทนไม่ไหวจริงๆแล้ว
อืม
หลังเงียบมานานเพราะเรื่องราวมัน เนี่ยช่วงเนี้ยมันก็เยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ หนักหน่วง
น้องก็ออกมาไลฟ์ทั้งแบบว่าน้ำตาคลอไปด้วยเลยอ่ะ
อืมเสียงสั่นเครือเลยค่ะ
เราก็ได้นั่งฟัง มันเริ่มประเด็นนะฮะมาจากคือก่อนหน้านี้
ค่ะ
น้องน้ำตาลเนี่ยก็ได้ขึ้นโชว์ขึ้นแสดงเนี่ย กับทางโตเกียวมิวสิกปกตินี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีปัญหามีดราม่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่าทางเจ้าของค่ายเพลงเองเนี่ยอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คงได้รับรู้หรือเห็นคอมเมนต์แล้วว่า
ใช่ค่ะ
เธอคงไม่เหมาะจริงๆ
ค่ะ
และทีนี้ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้มีประกาศอันนึงออกมานะครับก็เป็นประกาศนี้เนาะจากโตเกียวมิวสิกจำได้ใช่ไหมเมื่อไม่นานมานี้นะครับที่บอกว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับจึงเรียนมาเพื่อทราบ
ค่ะ
FC น้องน้ำตาลหวานน้อยนะครับ
ค่ะ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเรื่องการงดออกงานแสดงคอนเสิร์ตนอกสถานที่ของศิลปินนะครับเนื่องจากทางผู้บริหาร ค่ายมีมติลงความเห็นชอบให้น้องน้ำตาลโตเกียวมิวสิกหรือน้ำตาลหวานน้อยนะครับได้พัก และละเว้นการ ออกงานคอนเสิร์ตรถแห่ลำซิ่งนอกสถานที่
อืม
เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่ามีความจำเป็นต้องไปช่วยงานด้านระบบหลังบ้านและอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
ค่ะ
ตามจุดประสงค์ของทางค่ายทั้งนี้ยังคงขึ้นคอนเสิร์ตตามไลฟ์เนี่ย stream เนี่ยของกลุ่มปิดเหมือนเดิมแต่จะไม่ออกงานคอนเสิร์ตข้างนอก
ค่ะ
จึงเรียนมาเพื่อทราบ ไปยังแฟนคลับ และกลุ่มบ้านฮักของน้องน้ำตาล ลงชื่อนะครับฝ่ายบริหารบุคคลบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัดนะครับ
ค่ะ
เป็นป้ายประกาศนี้
ก็เรียกได้ว่าตอนนั้นคือประกาศออกมาแฟนคลับน้องน้ำตาลเองก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจ
บางคนก็ไม่พอใจ บางคนไม่พอใจ
ไม่พอใจเพราะเขาก็รักของเขาเขาติดตามเขารักของเขาแล้วก็คือยังไงล่ะทีนี้น้องน้ำตาลเองก็เป็นเด็กที่มี story ชีวิตเหมือนกันซึ่งเธอนั้นก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเช่นกันแต่ทางด้านพี่บิ๊กเนี่ย
ครับ
เขาก็คงไม่ปล่อยให้น้องเขาแบบเออขาดหายรายได้ไปเนาะเพราะว่าน้องเองก็เป็นทั้งส่งน้องเรียนทั้งส่งให้ที่บ้านเงี้ยค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยที่น้องออกมาไลฟ์สดเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ก็บอสบิ๊กได้มีโพสต์หนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เราอ่านอ่ะเรารู้สึกว่า
บอกสอน
เขาก็ทั้งจะบ่นน้องก็จริงแต่ทั้งเป็นห่วงก็จริง
อืม
ทั้งแบบ
อยากให้ได้ดี
อยากให้ได้ดีแหม
อืม แล้วก็ตามสไตล์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกก็แบบพูดประมาณอย่างนั้นเลยเนาะ
ครับ
อาจจะแรงหน่อยแต่รักทุกคนรักน้องๆอยากให้ได้ดี
ก็คือหา โพสต์บ่เห็นละสาวสี
อ่าก็เหมือนกับ บอแมนว่าให้ อันนั้นแล้วไม่แต่แลนแต่อะไรน่ะเออให้ทำการทำงานช่วยงานหลายจังซี่พี่น้อง
ครับ เดี๋ยวกำลังหาอยู่เด้อ อ่าฮะ
ก็คือพอตั้งแต่ตอนนั้นมาทั้ง FC อะไรก็ค่อนข้างที่จะโอ้กระแสโต้กลับกันไปมาเยอะพอสมควรนะคะ
อ๋อนี่ไงเจอละ นี่เป็นโพสต์นี้น้องบอกว่านี่นะครับนี่นะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ โพสต์บอกว่า ฉันมีน้องฉันก็อยากให้น้องฉันมาซอยงานฉันบ่แม่นไปหาไร้สาระ แต่และแต่ เหลียวเบิ่งกูพาเฮ็ดพาสร้าง
ค่ะ
จนสบายเบิดทุกคน เป็นมือเป็นเท้าให้แน่ งานกูหลายว่าซั่น
ค่ะ
จ่มซะสูมื้อนี้ให้เขาให้เซาร้องเพลงหยังนะว่าซั่นจ่มซะสูมื้อนี้ให้เซาร้องเพลงบ่แม่นให้ไปหาเล่นแล่นเล่นเสยประมาณนี้
ก็คำว่าให้สาวร้องเพลงก็คงเป็นน้องน้ำตาลนะตอนนั้นที่เราเห็นเนาะ
อือฮึ อืม
แล้วทีนี้
ก็ บอสบิ๊กก็จะสื่อประมาณว่าพอให้เลิกร้องเพลงก็จริงแต่บอสบิ๊กก็ยังมีหน้าที่อื่นหรือว่า
มีงานอื่นให้ทำ
งานตรงอื่นส่วนอื่นเนี่ยให้ทำก็อยากให้น้องเนี่ยมาโฟกัสที่งานอยากจะให้เนี่ยบอสบิ๊กก็คือพาทำพาสร้างแล้วอยากจะให้ทำสู้ไปกับบอสบิ๊กให้ได้แบบว่าประสบความสำเร็จไปด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจั่งซี้
ก็เห็นน้องทำคลิปทำอะไรไลฟ์สดอะไรอยู่บ่อยๆเนาะแล้วก็เห็นแม่นกก็บอกว่าเออเนี่ย
อือฮึ ครับ
ถ้าวันนี้ไลฟ์สดขายของไม่ได้ทำไม่ได้เนี่ยก็คือกลับบ้านไปเลย
อืม อืม อือฮึ
คือก็มีประเด็นแบบนี้แหละแต่ก็ด้วยความที่เขาอยากให้น้อง
อืม อืม ครับ
ทำได้
อืม
บอสบิ๊กเองเช่นกัน
บอสบิ๊กก็ยังออกมาเว้าอยู่เดะ
อืม
พอหลังจากบทไปวันนั้นน่ะ
อืม
นางออกมาไลฟ์ว่าบ่อยมากว่าซั่นบอสบิ๊กว่าแซวน้อง
อืมแซวน้องตัวเอง
เพิ่นก็สิย้านน้องเพิ่นเครียดอยู่
เออเพิ่นก็ย่านน้องเครียดอยู่แต่ก็
เออแต่ก็คือด้วยความเป็นห่วงอะด้วยความอยากจะเตือนอยากจะแนะนำด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ได้ดี
อ่า ใช่ แล้วด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม้อ่อน
อือฮึ
บางคนใช้ไม้อ่อนบางคนใช้ไม้แข็ง
อืม อือฮึ
พอใช้ไม้แข็งอ่ะจะได้ไหมทีนี้
อืม อืมอือฮึ
ไม้แข็งจะยังไงเพราะว่า
ก็ได้เดะเฮ็ดเดะหั้นน่ะเนาะ
แล้วทีนี้น้องน้ำตาลนะคะสำหรับน้องน้ำตาลเองวันนี้ก็คือออกมาพูดความในใจหลายๆอย่างที่ได้สะสมมาแล้วก็พูดถึงว่าไม่เคยน้อยใจพี่ชายนะที่พูดแรงเพราะว่าแรกๆอาจจะมีน้อยใจร้องไห้เสียใจแต่หลังๆมาเข้าใจมีความหวังดีแล้ว
อืม ครับ อือฮึ อื มครับ อืมมีบ้าง อือฮึ
เขาเรียกว่ารายจ่ายต่างๆล่ะใครรับผิดชอบในเมื่อไม่ออกได้ออกงานคอนเสิร์ตซึ่งนั่นก็เป็นทางด้านบอสบิ๊กนี่แหละที่ช่วยตรงนี้
อืม อืม เออแต่ก็จริงนะเข้าใจน้องน้ำตาลนะว่า
อืม
อย่างออกงานคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็ยังมีได้มาลัยได้อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งค่าตัวเนาะ
แม่นอยู่เข้าใจเพิ่นแต่ก็เชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยต้องมีทางออกหรือว่าต้องมีเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะ อืม
ปูไว้ให้น้องอยู่แล้ววางไว้ให้น้องอยู่แล้วว่าจะให้ทำอะไรยังไงเงิน
ก็งานเขาเยอะงานเขาเยอะค่ะลองดูสักอย่างที่มันเหมาะกับตัวน้องอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละ อือฮึ อืมก็ขึ้นคอนเสิร์ตบ้างนานๆทีเนาะเพื่อไม่ให้แฟนคลับคิดถึง
อืม อ่าก็ให้น้องซุ่มซ้อมอยู่ก็ขึ้นบ้าง
อืม ครับ อือฮึ
อ่ะ
นั่นแหละครับพี่น้องอ่ะเราจะพาไปฟังคลิปของน้องน้ำตาลนะครับขออนุญาตด้วยนะครับจากทาง
ก็ ค่ะ น้องจันหวานน้อย
ช่องใช่ไหม
ก็อันนี้เราตัดในบางช่วงมาลงค่ะ
อ๋อเขาตัดมาลงอ๋อโอเคครับทางเพจน้องน้ำตาลหวานน้อยนะครับ
หนูไม่เสียใจเลยคือแต่ก่อนนั้นเสียใจอยู่แต่ทีนี้พอย้อนกลับไปคิดว่าเวลาหนูพูดกับน้องตัวเองก็พูดเหมือนกันแบบนี้เลยพูดแรงมากไงใช้แบบพูดจนมันร้องไห้อะมันก็เว้าได้
อือฮึ อืม
แต่ก็ไม่คิดว่าเออกูพูดแรงอะเพราะว่ากูรักมึงแหละแต่ว่ากูไม่บอก ว่ารักเราก็ไม่ได้บอกว่าเรารักอะทุกคนแต่ว่าเราก็ดูเอาเองแล้วก็ดูว่า เราดูตัวเองว่าเราอะ เราอยากให้เขาไปในทิศทางไหนเราต้องการเราให้ความหวังดีกับเขาอะไรเงี้ยหนูก็พูดกับน้องหนูแรงเหมือนกันเหมือนกับพี่บิ๊กคุยกับหนู
ค่ะ
คุยกับมันแรงมากคือแบบ
น้องจะ
อืมจะร้องไห้เลยเนาะ
<coughs> พูดกับไอเจแรงมากเลยนะทักแชทไปเวลา <coughs> มันกลับบ้านสาสินะก็ทักไปแบบ มึงอยู่ไหนคือมึงอยู่ไหนมันเป็นเรื่อง มันเป็นคำอาจจะสำหรับบางคนอาจจะแรงเขาว่ามึงอยู่เนาะแต่ว่า
ไม่แรงหรอกพี่เนาะ
อืม
มึงอยู่ไหนเมื่อไหร่จะกลับบ้านแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบพูดแรงเหมือนกันแล้วแบบว่าเออไอ้บิ๊กบอกกับน้องให้ก็บอกกับน้องให้มันก็เป็นความหวังดีอะ
อืมพูดตรง
มันไม่มีใครหวังร้ายหรอกใช่ไหมล่ะทุกคนมันไม่มีใครแบบหวังร้ายคิดร้ายกับเราหรอกพี่น้องกันอะ
ๆค่ะ
วันนี้พี่บิ๊กพูดแรงมากทุกคนพูดเหมือน เกลียดหนูไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เขาหวังดีเขาหวังดีมากเขาหวังดีทุกวัน พี่บิ๊กหวังดีทุกวันพี่บิ๊ก เหนื่อยกับหนูทุกวันเลยแหละ แบบ พี่บิ๊ก พี่บิ๊กดีมากจริงๆทุกคนแบบเราเหมือนคน
อืม
แกแบบ หวังดีนั่นแหละทุกคนอาจจะแบบพูดแรงพูดแรงๆแต่ก็ทำให้แบบเป็นห่วงหวังดีถามว่าอยู่ไหนตลอด
อืม
วันนั้นอ่ะหนูไม่ลงมากินข้าว วันนั้นอ่ะหนูร้องไห้เลยทุกคนหนูอยู่บนห้องใช่ไหมวันนั้นหนูเครียดืมาก
อ ม
ไม่นานนี้หรอกประมาณ2 เดือนที่แล้ว3 เดือนเกือบ3 เดือนที่แล้ว จำได้ หนูว่าอยู่บนห้องใช่ไหมแล้วแบบว่าพี่บิ๊กซื้อข้าวมากินตรงนี้แหละไม่รู้ว่าวันนั้นอ่ะวันนั้นพี่บิ๊กไลฟ์สดไหม พี่บิ๊กซื้อข้าวมากินตรงนี้แล้วแบบพี่อุ้ยแม่นก พี่บิ๊กแล้วก็แบบ หลายๆคนก็กินข้าวอยู่เนาะตอนนั้น แล้วหนูอ่ะประมาณบ่าย 3อ่ะหนูอยู่บนห้องหนูไม่ลงมาคือมันผิดปกติ แล้วปกติจะลงมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อตอนนั้น4 โมงเกือบ4 โมง4 โมงแล้วหนูไม่ลงมาห้องไม่มีใครเห็นหน้าหนูเลยตอนนั้น คือวันนั้นน่ะหนูเครียดอะไรสักอย่างจำไม่ได้อ่ะ โอ้ยหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
อ
หนูเพิ่งออกจาก
อืมื
ม
เฮ้ย หนูเพิ่งออกจากโรง
อ่ะ
อ่ะ
พยาบาลหรือว่ากำลังจะเข้าโรงพยาบาลนี่แหละจำไม่ได้
อ่ะนี่แหละพี่น้องครับนี่ก็คือเป็น
ไปฟัง
วันนั้น
คลิปบางช่วงบางตอนนะครับใครอยากฟังคลิปเต็มเนาะก็เข้าไปฟังได้ที่เพจของคุณน้ำตาลหวานน้อยได้เลยนะครับอ่ะ
ใช่ ค่ะ
คือพอเราฟังตรงเนี้ยมาถึงจุดนี้เราก็เข้าใจแล้วว่า น้องน้ำตาลเนี่ยเข้าใจดีในทางที่พี่ชายอยากจะสื่อหรือที่พี่ชายบ่นพี่ชายว่าให้
ใช่ค่ะ
ต่อให้เป็นคำที่พูดแรงก็จริงอาจจะเคยน้อยใจเคยเสียใจแต่วันนี้เข้าใจหมดทุกอย่าง
และทำไม
เขาพูดเพราะเขาหวังดีเขาพูดเพราะเขาอยากให้เราได้ดี
แล้วทำไมน้องน้ำตาลถึงออกมา
อืม
พูดไลฟ์แบบนี้เพราะว่าด้วยกระแสที่แฟนคลับก็แอบเป็นห่วงว่าหนูยังไงไหวไหมทนได้ไหมเหมือนที่เราได้เห็นกระแสเลยเนาะเขาก็เป็นห่วงจริงๆแฟนคลับนะน้องน้ำตาลเองก็พอเข้าใจพี่ชายแล้วก็เลยออกมาพูดในไลฟ์สดเนาะด้วยแต่ก็มีเห็นมีคนถามเข้าไปว่าแล้วเงิน
อืม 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 ครับ อ่าฮะ
ที่ก่อนหน้านี้หามาไม่เก็บเลยเหรอ
อื
โอ้ทุกคนมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้ง
ม ครับ
น้องแต่ละส่งน้องตัวเองเรียนด้วยนะคะแล้วก็
อื ม
ทางบ้านด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นเสาหลักแต่ว่ามาถึงณจุดตรงเนี้ย
อืม
ตอนนี้คือพี่บิ๊กเองนะคะก็ช่วย support ในทุกๆอย่างเห็นว่า
ครับ
สร้างบ้านด้วยนะสร้างบ้านยังไม่เสร็จแต่ว่าเชื่อเลยค่ะว่าสำหรับบอสบิ๊กแล้วไม่ทิ้งน้องแน่นอน
อืม ครับผมเนาะก็เห็นมี
ค่ะ
นี่
ทำคลิปแล้วก็ฝึกนู่นนี่นั่นไลฟ์สด
อืม อืมจริง
ก็คือก็ฝึก
คือมีพี่ชายเป็น influ อ่ะเขาเก่งในด้านการอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะน้ำตาลก็คงจะได้วิชาแล้วก็ได้ความรู้มาเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
นำไปปรับใช้แล้วก็นี่แหละ
ใช่ เขาเรียกว่ามีฐานตรงนี้
เชื่อว่า มีช่องทางมีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยเพราะ
ใช่ แค่พี่ชายแชร์ไปแค่นี้ก็
บิ๊ก เออเพราะตอนเนี้ยบอสบิ๊กกับแกเป็นคนกว้างขวางมากแกรู้จักกับคนดังๆรู้จักกับคนที่แบบว่ามีอิทธิพลทางโซเชียลเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ หลายคนที่ไม่รู้จักว่าพี่น้องเขาคุยกันแบบไหนก็คงจะมองว่าแรงแต่ว่า
ครับ
ใดๆแล้วคำว่าพี่น้องเขาคุยกันอ่ะเขาอาจเป็นสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะ
อือฮึ ครับ ครับผมอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องน้ำตาลหวานน้อยด้วยนะครับผมก็ขอให้สู้ๆเนาะ
ค่ะ ค่ะขอให้เจอทางที่ใช่ทางที่
ขอ ใช่ครับ
น้องถนัดเร็วๆค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ